สวัสดีค่ะวันนี้เอจะมานำเสนอท่าปั่นจักรยานอากาศนะคะ หรือว่า bicycle crush นะคะท่านี้จะเป็นท่าออกกำลังกายที่ช่วยบริหารหน้าท้อง ที่สามารถรีดไขมันได้ทั้งบริเวณหน้าท้องทั้งส่วนบนและส่วนล่าง รวมทั้งยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อ หน้าท้องด้านข้างและกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านใน ทั้งยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้าอีกด้วย โดยสเต็ปแรกนอนหงายกับพื้น ประสานมือทั้งสองข้างที่ท้ายทอย ยกส้นเท้าขึ้นประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง สเต็ปสองคือบิดตัวให้ข้อศอกขวา แตะกับเข่าซ้าย โดยขณะที่บิดตัวให้ยกเข่าซ้ายขึ้นมาด้วย ค้างไว้ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที สเต็ปสามจะทำคล้ายสเต็ปสองนะคะ แต่ว่าสลับข้างโดยยกศอกซ้ายให้แตะกับเข่าขวา ทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้งทั้งหมด สาม เซตนะคะ จะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าท่านี้ค่ะเป็นท่าประจำที่เอ๋ทำเลยนะคะ เห็นไหมท่าไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะให้เกร็งถูกจุดเท่านั้นเอง แล้วรับรองเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยค่ะเป็นประจำนะคะ กล้ามหน้าท้องของเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆในนี้นะคะ เอ๋ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอ๋ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย